สบายดีพี่น้องยามแลงๆหมดสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งอ้ายข่อยผู้ไอ้เบิ้นพี่น้องจูดขี้เหงื่อให้น้องสาวเพิ่น เบิ่งบ่าวอ้ายกับบ่าวเต้พี่น้อง <laughs> ตอกอันนะ ตอกหัวบ่ ใส่กระแจเพราะว่ากระแจเพิ่นซื้อมาน่ะพี่น้องตอกใส่แล้วมันน้อยพี่น้อง อ้นละว่าคันตอกคันเฮ็ดก็อยากให้แบบมาตรฐานหั้นนะพี่น้อง ให้เอาใหญ่กว่านี้ กำลังพากันเอาออกแล้วเอาตัวใหม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็สิไปอันนั้นแหน่ไป ให้บ่าวเต้ไปเอาอะนะมีกระตัดนะพี่น้องมาตัดเอามักหญ้านี่ออก หน้าเฮือนนี่หญ้าเนาะ เบิ่งไอ้เบิ้นพี่น้อง ทำความสะอาดจูดขี้เหงื่อให้น้องสาว บ่แม่นขี้เหงื่อเด้อพี่น้องแบบผดไม้ที่ตัดมาให้แบ้กินแม่นบ่ตัดตัดตัดมาโฮมกันมันก็หลายแม่นบ่พี่น้อง โฮมกันหลายแล้วบัดนี้ก็มาสุมใส่กันบัดนี้แล้วก็จูดบาดเดียว กล้องก็อยากมืดๆพี่น้อง เป็นตานะมืดแท้เนาะมืดคือฝนสิตกนี่พี่น้องเบิ่งไหม ท้องฟ้านะ มืดเหมือนฝนจะตกเลย อ้าวพ่อเฒ่าวันมาพอดีพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าวันสิไปใส่ใส่แว่น อ้าวเฮ็ดพวกพี่น้อง ปะงากปะงิ่งจูดยาก ตัวนี้ตัวไหนก็ฮุบไปใส่กันบัดนี้พี่น้องตัวนี้ ฮุบฮุบไปใส่กันแล้วก็จูดใหม่บาดเดียว บ่เต้ไปหา เฮ้ยไปแล้วจะไปเอามีกระตัดเฮือนพ่อเฒ่าเด้อ แก๊บแก๊บแก๊บนี่นะนี่ บ่ได้เฮิงดอก เอามาตัดแก๊บแก๊บนี่
เก็บเก็บเก็บ
อลี เด้เจ้าเว้าน้ำลาวแล้วพ่อเฒ่ายืมแนวว่าสิ เราก็ให้ยืมนั่นแหละ ตอนนี้ก็สี่โมงปลายแล้วพี่น้องแต่ว่ามันบ่แดดเมื่อวานนี่โอ้ยซ้ำนี่แดดขนาดเลย แต่อันนี้ มันครึ้มผ้าเด้ครึ้มผ้ามืดผ้ามืดฝนคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยบ่แดดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอกหัว ใส่กระแจหัว ไอ้เบิ้นกระดุขนาดพี่น้องตัดหันตัดนี่มาให้แบ่กิน จูขี้เหงื่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่และอันใดตัวเองเฮ็ดได้ซอยน้องซอยนุ่งก็เฮ็ดนะพี่น้องเพิ่นก็ได้ ไอ้เต้แล้วไปหาหยัง หาไม้บ่ พ่อเฒ่าวันมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ้นสินะ น้าบ่าวไปเลาะเบิ่งปลา
ที่
นี่น่าจะมาตัดหมากหญ้านี่แก็บๆนะ
มันมีบ่เนี่ยมันบ่เห็นดนน่ะอ๋อสบายดีพี่น้อง เอาตักตัดหญ้าที่ใหม่
<laughs> ตัดมันบ่มี
ของข่อยมี
ของเจ้ามีบ่
ซื้อน้ำมันใจแล้วก็
เป็นบ่
โอ้
<laughs> โอ้ยว่า ตัดเป็นบ่เฮ้ย
ตายแล้วก็บ่บ่เป็นใส่ตัดอันจักตัดหญ้า
มันบ่ได้บ่ได้ติดรถน่ะจักซื้อน้ำมันมาใส่แล้วก็ลองติดเบิ่ง
มันบ่ได้หลายดอกนะแก็บๆนี่แถวนี่ค่ะ
จักเลยนะใครแบบ
มีปักหญ้าหลายแท้
เออดึงเขาเลยงัวจังว่าเขา
งัว
แบ่งัว มันเข้า
ไอ้บ่ทำนี่วะ ตามดึงเอาตัวนี้ออกไป เอาตัวนี้ออกเนาะ เอาตัวนี้ใส่
เอารถใหม่ในกล้องไงเอาตัวนี้ใส่ได้เอาเลย
เพิ่นไปเบิ่งน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องปลาเพิ่นก็น้ำบ้านพังอยู่แล้วมันอะนะ น้ำบ้านพัง
อืมใส่รถเอาตัวนี้ใส่รถ
เอาตัวใหญ่ใส่อ่า
อืม นี่มันสิเฮ็ดอันล็อกไว้เด้
ตอกตอกลงอีกบ่
ฮะ
ตอกลักนั้นลงอีกบ่
เอาประมาณนี้ไอ้อันนี้เออประมาณนี้
ต้องซุมใส่ตลอดเนาะไอ้เบิ้นเนาะคันบ่ซุมใส่ก็สิมอดอะลีน่ะ
นี่ประมาณนี้
บ่เต้ก็บ่อ้ายเฮ็ดน้ำหัวแล้วเรียบร้อยกะ เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือปลาเนาะพี่น้องเนาะยามแลงๆ มืดมามืดมาแล้วโอ้ยฟ้าวจูดเด้อมืดมาแล้ว <laughs> มืดฝนมาแล้ว <laughs> โอ้ยเย็นเลยพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นดีเย็นสบายพี่น้อง เย็นคักเย็นแน่ เจ้าแขกเพิ่นก็มาขอไล่เครื่องพี่น้องอยู่หลังบ้านเพิ่นแหละเจ้าแขกอะ พี่แล้วให้บ่เต้ เฮ็ดน้ำหัวแล้วก็สิให้เพิ่น เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะพี่น้องเนาะ เกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้อง โอ้ จูดใหม่คักปะยังพี่น้องเอ้ยมันก็แป้นนะเพิ่นเนาะ เออเติดอยู่ ที่อันนี้ เพิ่นคุมกอหน่อไม้เพิ่นปลูกหน่อไม้เพิ่นลงกอหน่อไม้ใหม่พี่น้องเอ้ยคุมไว้ยัน แบบมันปลูกใบปลูกยอดแล้วแบะกิน กล้องอ้นก็อยากมืดๆเนี่ยเพราะว่ามันก็มืดฟ้ามืดฝนเนาะ เกลือซะเฮ้ยเออตัวนั้นฝนตกมันบ่ได้กิน เจ้าแขกเพิ่นก็มาขอไล่เครื่องไล่เสื้อผ้านำพี่น้องเอ้ย สะออนเป็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่แง่งอยู่อ้นนะ นี่แหละพี่น้องยามแลงๆเนาะ บ่อ้ายก็จักหน่อยเพิ่นก็กลับค่ายแล้วพี่น้องบ่อ้าย เพิ่นก็กลับค่ายเพิ่น
เอาเนี้ย เอาข้าวกินแล้วก็
น้ำมะพร้าวบ่
จะได้ คือไว้
บ่อ้ายมากอะ เอาผักบงให้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ของพระเจ้าเมื่อผมเรียกนะแม่แม่ เรียกหลายบอด
ให้มันใหญ่ก่อนเถอะเอ้ย
ของพระเจ้าพอดี
ฟันให้น้องจะคู่สองคู่
สัญญามัน
เบิ่งพี่น้อง หันมาบัดนี้ก็ค่ำมืดตื่นตา หน่อไม้ไหลบักหลายๆพี่น้องเอ้ยตุ้ยเพิ่นเอามาให้ เบิ่งพวก ข้อยหามาได้บักหลายสะอ้นเด้อผมมาปันเจ้าเพิ่นว่า เป็นหน่อไม้ไหลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอามาให้เดี๋ยวอ้นก็สิทำการปอก ปอกแล้วอ้นว่าสิเฮ็ดหน่อไม้แช่แช่ไว้จัก สามคืนแล้วจึงเอามาแกงเนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แกงใส่ผักคะ หน่อไม้แช่
สบายดีพี่น้องสบายดีบัดนี้ก็มาเป็นมือกลองให้อ้นน้อยพี่น้อง เพิ่นก็ปอกหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง ปอกหน่อไม้ไล่ไปตุ้ยเพิ่น เอามาให้พี่น้องมันหลายเพิ่นว่า ข้อยก็เลยมาปั่นเจ้ากินเพิ่นว่า ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อตุ้ยเด้อ อ้นว่าสิต้มพี่น้องต้มเพราะว่าหน่อไม้ต้มมื้อเช้านี่ก็ มื้อ ที่ซื้อนำพ่อใหญ่พงนั่นก็ยังอยู่พี่น้องยังน้อยหนึงเนาะ ที่ก็สิต้มกินกับแจ่วกะปิเพราะแจ่วกะปิเฮาก็ยังอยู่
หน่อไม้แซ่บสุดหน่อไม้นี่
แซ่บหน่อไม้ไหลนี่แหละแซ่บหอม
แซ่บหอมพี่น้องหน่อไม้ตัวนี้อันดับหนึ่งแม่นบ่อันดับอันดับ อันดับหนึ่งแม่น
ระดับหนึ่งหน่อไม้กระแสนสำหรับข่อยได้แต่ก็แล้วแต่ผู้บางคน
อืม บ่ อืม บัดหน่อไม้หยังเขาเอิ้น
หน่อไม้เลี้ยงน้องก็แซ่บหน่อไม้ไผ่ค่ะ
อืม
หน่อไม้ไผ่บ้านก็แซ่บ แต่ว่า
มีหลายชนิดเนาะ
แม่น คันมันหลายสิเฮ็ดหน่อไม้แส่นำหน่อไม้แส่นี่ก็แซ่บได้
แซ่บไปได้
เอาเฮาแส่แล้วเฮาเอามาแกงค่ะแกงคือแกงหน่อไม้นี่
อืม
แซ่บ
บ่แม่นหน่อไม้ส้มบ่
ฮะ
บ่
บ่มันบ่ได้ส้มเลย
อืม
เพราะว่าเฮาแส่มีแต่สามคืนน่ะ
อืมอืม
ปอกหน่อไม้ ถ้ามันหลายก็สิเฮ็ดหน่อไม้แซนบ่หลายก็ต้มหมดเลยต้มบาดเดียวเพราะว่า ดังไฟแล้ว บ่อนผัวเราเฮ็ดเวียกมันหลายเด้อจ้ะหน่อไม้
ลาวก็มักหาเนาะ
แล้วมักหาเด้อตุ้ยหาเฮ็ดหาอันนั้นหาอันนี้
หาเห็ด
แล้วอยู่พี่หาพี่น้องเอ้ย
มักหา ถามเพิ่นว่ามีบ่เห็ดเห็ดปวกเห็ดหยังว่ามีว่ะหากมันเป็นดอกใหญ่ๆแบบ
อยู่บ้านแล้วเนาะ
อืม
เป็นเห็ดปวกหลวงหั้นนะเห็ดปวกตาบ
ตาบ ไสยะนี่เหนือสุดบ่หรือว่าหยังยังบ่เหนือสุดดอกเนาะหลวงน้ำทาพู้นแหละ
สำเหนือ
ซำเหนือ
สำเหนือผงสาลีเหนือเหนือเหนือสุด
อากาศเย็นพี่น้อง เย็นขนาดบ่เคยไป
ไสยะก็คือกันไสยะก็เหนือสุดคือกัน เพราะว่าไสยะนี่บ่แม่นมันติดกับไทยบ่
เตะ แม่นติ
ติดกับไทยนะ
แม่นแม่นแม่นแหละติดกับอ้าวมันก็ติดอัน ติดกับไทยหมด ทางใดกะ ทางคลองกะ
ไทยก็ติดรุ่นนะบ่าวก็โทรมา โทรมาอยากให้บ่เต้ไปลิ้นน้ำพี่น้องแบบว่าให้บ่เต้ไป
อาบน้ำแล้วก็สิไปลิ้นนำพี่น้องไปถามนางใหญ่นางน้อยเป็นจั่งใด ไปอยู่
ถามข่าว
ไปอยู่ป่าบ่
ถามข่าวน้องนุ่งเนาะ
เออ ไปอยู่ป่าเป็นจั่งใด
อยู่ป่ามันก็บ่สบายแล้วเฮ้ย
อื้อหือ
จากยุงจากหินนะ
พังเบิ่งเต้ๆกับพี่น้องเสริมสามเพิ่นได้ออกลูกก็จะไปหาเฮ็ดเวียกพี่น้อง พังเบิ่งส่วนก็อดซะก่อน บ่มีคนอยู่นำพี่น้องต่างคนก็มีแบบภาระพี่น้อง จักหน่อยก็เดือนอีกสองเดือนก็เตรียมเลยพี่น้อง เตรียมลงเขียง <laughs> ลงเขียง
สองเดือนค่ะอีหยังก็ยังพันได้มีอีหยังก็ยังบ่ได้เตรียมพี่น้องเอ้ย
เตรียมลงเขียง ไปลาพี่ลาน้องไป
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า